คนที่เป็นโรคหัวใจ
อา
โรคความดันสูงเงี้ย
ออกกำลังกายได้ไหมจะถามอยู่เลย
ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะออกเดินช้าๆ ช้ากว่า moderate ก็คืออาจจะเป็น low cardio แล้วก็ระยะเวลาสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ความถี่ก็ประมาณ2 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะไม่ต้อง3ถึง3ถึง4เหมือนปกติ แล้วก็อีกอันนึงที่คนไม่รู้เลยเนี่ยคือคนที่มีภาวะการอักเสบเยอะๆ เช่น คนอ้วน คนเป็นเกาต์ คนเป็นไขมันสูง
อืม
คนที่เจาะเลือดแล้วมีภาวะการอักเสบ ซึ่งถ้าเราอ่ะมีภาวะการอักเสบเยอะอยู่แล้วและเราแบบเริ่มที่ต้นด้วยอ๋อ
อืม
ฉันอ้วนแล้วฉันจะเริ่มโดยการออกกำลังกายเลย โดยที่ไม่ปรับพฤติกรรมการกิน การนอน ไม่ทำให้การอักเสบลดลงเนี่ย อันเนี้ยยิ่งทำให้เราอ่ะมีการอักเสบเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ตรงเนี้ยเป็นทริคเลยที่คนหลายๆคนไม่รู้
ไม่รู้